ซอครับ ช่วงนี้มีสร้อยชื่ออะไรใหม่ๆบ้างไหมครับ เอาแบบใส่แล้วสาวกรี๊ดเลยอะครับผม
เฮ้ยนี่เลยสไปเดอร์ไอ้หนังสไปเดอร์ใส่ไม่อุ้มน้ำจ้า ป้องทองเก้าสิบนี่เอาไปเลยจ้ะทรงอย่าง bad
แต่ไม่ sad ใช่ไหมครับซอ
แล้วฟินแน่นอนแบบแรกที่นิยมมากๆในตอนนี้ของร้านซอจ้ะเฮ้ยแต่ยังไม่จบมีอีกลายหนึ่งจ้ะมาใหม่ล่าสุดเพชรจ้า
อุ้ยอันนี้เผ็ดมากเลยครับซอ
พริกกี่เม็ดดีล่ะรายการนี้ราคาเบามากๆด้วยนะจ๊ะป้องทองเก้าสิบแบบฝังเพชรใส่กับเชือกเกาหลีลายแบบสไปเดอร์ไม่อุ้มน้ำโฮ้ยดูดีเวอร์ติ๊กก็มา
ซอแล้วมันมีอะไรนอกจากเสื้อสไปเดอร์อีกไหมครับ
เกาหลีใหม่ล่าสุดสีนี้อินฝุดๆไปเลยจ้า ชุ่มคอมากๆและก็แห้งไวสุดๆมาให้สำหรับคนชอบสีฟ้าตรงนี้เลยเอาลองใส่ดูค่ะ
เฮ้ย อันนี้แปลกดีอ่ะ ผมชอบเลยอะครับ ใส่แล้วนุ่มจริงๆเลยครับ
ยังยังไม่หมดจ้ะเชือกหนังสไตล์เกาหลีเป็นสีคาราเมลนี่ก็แปลกตาเหมือนกันนะจ๊ะไปกับป้องแบบฝังเพชรจ้า
อืม อันนี้ก็ดูสีสวยดูเท่ดีนะครับผม
เส้นนี้เดินระยะไกลไม่มีคนกรี๊ดใส่เข้ามาใกล้ๆหุ้ยกรี๊ดตึมชอบแบบไหนลองเลือกดูสีฟ้าแบบนี้สีคาราเมลเฮ้ยดูดีเวอร์
เดี๋ยวนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับซอ
อ่ะเอาเหรอเออเธอใส่เส้นไหนก็ดูดีแต่ว่าเอาให้เหมาะสมแล้วกันทุกเส้นที่ซอทำมาเนี่ยนะสวมคอได้แบบชิวๆยี่สิบสี่นิ้วไทยใครชอบแบบมินิมอลสายหนังนะคะแบบเส้นเล็กๆเฮ้ยอันนี้ก็ดูดีนะ หนึ่งจุดห้า มิลแดงก็มีเหมือนกันราคาเบาๆสี่สองเก้าศูนย์เองจ้าสองเส้นนี้
เอ๊ะซอแล้วมันไม่มีแต่ของผมจะใส่ยังไงอะครับ
เอาแบบนี้ใครมีตะขอเดิมอยู่แล้วก็เอามาปรับใส่ได้แต่ถ้าใครไม่มีจะใส่เป็นแบบกรอบผ้าสามหูก็ใส่ด้วยกันได้เหมือนกันจ้า
อ๋อ ผมเอาแบบมีตะขอหรือไม่มีตะขอก็ได้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วราคามันต่างกันยังไงครับซอ
ตัวป้องมันเป็นทองเก้าสิบส่วนตะขอเป็นเก้าหกห้าก็ซื้อแยกกันได้บ้านมีสร้อยคอที่มีตะขออยู่แล้วก็มาปรับใช้กันได้แต่ถ้าใครไม่มีก็ซื้อต่างหากได้เหมือนกันนี่นี่มาซูมใกล้ๆกันก่อนเลยชอบเส้นไหนเอาเลือกให้ซอก่อนเร็วเดี๋ยวคนอื่นมันเลือกตัดหน้าไปก่อนนะจ๊ะ
อือหือมันมันหมายทุกเส้นเลยเลือกไม่ถูกเลยครับ
เลือกยาก
แต่ผมชอบสีฟ้านี่แหละ ผมเอาเส้นนี้แล้วกันครับผม ไม่แพงใช่ไหมครับซอ
หลักพันเท่านั้นจัดไปจ้าเป็นไหนทักแชทหาซอแอดมินรอป๊อปตอบอยู่นะจ๊ะ